ดวงตาคู่โตของส้ม แมววัดลายส้มที่ใครๆก็รู้ว่าขี้เกียจที่สุด มันมักจะนอนแผ่อยู่ใต้ต้นโพเก่าแก่ ไม่เคยสนใจใคร แต่คืนนั้นไม่ใช่คืนปกติ ควันไฟสีดำลอยคุกรุ่น พร้อมเปลวเพลิงที่กำลังโหมกระหน่ำเผาศาลาเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกล ส้มลืมตาขึ้น ดวงตาของมันฉายแววเปลี่ยนไป จากความง่วงงุนกลายเป็นประกายสีทองอำพันน่าเกรงขาม มันกระโจนจากที่นอนอย่างรวดเร็ว วิ่งไปยังกุฏิพระสงฆ์ส่งเสียงร้องแผ่วเบาแต่หนักแน่น ปลุกหลวงตาที่กำลังจำวัดอยู่อย่างลึกซึ้ง หลวงตารู้สึกถึงความผิดปกติที่แฝงมากับเสียงนั้น ลุกขึ้นมาแทบไม่ทัน เหตุการณ์ไฟไหม้ที่กำลังจะลามใหญ่โต ส้มยืนขวางหน้าประตูศาลา ดวงตาของมันเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า พลังงานลึกลับแผ่ออกมา ยับยั้งเปลวเพลิงไว้ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็น ควันไฟสลายไปอย่างอัศจรรย์ หลวงตาตะลึงงันเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้า ส้มไม่ได้เป็นเพียงแมววัดธรรมดา มันคือวิญญาณผู้พิทักษ์แห่งวัดแห่งนี้ที่เฝ้ารักษามานับศตวรรษ ความภักดีอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผยในค่ำคืนแห่งเพลิงพิโรธ